ถือเป็นข่าวเศร้าที่ช็อกวงการบันเทิงค่ะกับการเสียชีวิตของอดีตพระเอกชื่อดังอย่างเบิ้มวีรยุทธรสโอชาหรือธีรยุทธรสโอชาในวัย 59 ปี หลังเจ้าตัวใช้อาวุธ ตัวเองภายในบ้านพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดอยุธยาเหตุเกิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาส่วนสาเหตุนั้นเบื้องต้นคาดว่าน่าจะมาจากความเครียดส่วนตัวนั่นเองสำหรับพิธีศพของอดีตพระเอกดังนั้นได้จัดขึ้นที่วัดรุ้งจังหวัดอ่างทองโดยจะมีการสวดอภิธรรมณศาลาบุญผ้าทิพย์ไปจนถึงคืนวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม 2565 และพิธีฌาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2565 เวลา 16 นาฬิกาซึ่งหลายคนอาจจะทราบกันดีนะคะว่าหลังจากอดีตพระเอกคนดังที่มีผลงานมากมายได้เลิกรากับภรรยาสาวอัมพาภูสิทธิ์เจ้าตัวก็ได้แต่งงานใหม่กับภรรยาคนปัจจุบันธัญณัฐรสโอชาหรือเล็กซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจเครื่องปั้นดินเผาเจ้าใหญ่ที่จังหวัดอ่างทองมีลูกด้วยกัน 3 คนพร้อมลงเล่นการเมืองท้องถิ่นโดยเป็นสมาชิกสภาจังหวัดถึง 4 สมัยโดยหลังจากเกิดเรื่องเศร้านะคะทางภรรยาของอดีตพระเอกดังก็ตัดสินใจเข้าพิธีบวชชีอุทิศส่วนกุศลให้กับอดีตสามีพร้อมโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าบวชชีครั้งนี้ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญและอโหสิกรรมทุกๆการกระทำให้แก่นายธีรยุทธรสโอชาหรือวีรยุทธรสโอชาขอให้อยู่ในภพภูมิที่ดีไปสู่สุคติหลับให้สบายนะพร้อมยังบอกอีกว่าหลังเกิดเหตุก็ตัดสินใจบวชโดยยังไม่มีกำหนดว่าจะสึกเมื่อไหร่เพราะยังทำใจไม่ได้ที่ผ่านมาพี่เบิ้มไม่เคยพูดถึงและไม่เคยคิดว่าพี่เบิ้มจะตัดสินใจอย่างนี้ปกติแม่ชีก็จะไปอยู่เป็นเพื่อนหลานที่กทมและก็จะกลับมาหาเป็นประจำแต่ครั้งนี้ยังไม่ได้กลับมาก็เกิดเหตุเสียก่อนขณะที่หนึ่งในลูกสาวเจ้าตัวก็มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุว่าแม่บวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลในครั้งนี้ให้นายธีรยุทธรสโอชาหรือชื่อในวงการวีรยุทธรสโอชาขอให้หมดเวรหมดกรรมทั้งในชาตินี้และชาติหน้าแม่หนูอโหสิกรรมให้แล้วนะคะขอให้หมดทุกข์หมดโศกและไปอยู่ในภพภูมิที่ดีๆในเร็ววันด้วยเถิดยังไงทาง TOP DARA นะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้อีกครั้งค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ